อยู่ที่ไหนดีที่สุด มีเกณฑ์หนึ่งข้อ เกณฑ์หนึ่งข้อว่าอยู่ที่ไหนดีที่สุด คุณรู้ไหมแต่ก่อนผมกับเมลี่เคยอยู่พัทยา <laughs> จริงๆนะเมลี่อยู่พัทยาเป็นเดือนเลย มีช่วงหนึ่งอะไรเมลี่ ให้ทิปหนึ่งทิปว่าทิปหนึ่งทิปเวลาใคร อยากจะอยู่ที่ไหนคิดว่าอยู่ที่ไหนดีที่สุดทำไงดี
อยู่ที่ไหนดีที่สุดเหรอ อยู่ที่ไหนดีที่สุด
ของพี่นี่คือตอนนี้มันมี issue ทักทายอ่านคุยเล่นๆอ่ะมี คนมีเทรนด์อันหนึ่งกระแสอันหนึ่งที่คนชอบบอกว่าอยากจะไปอยู่ต่างประเทศบ้างนะช่วงนี้คนไทยก็มีคนไทยแบบรุ่นใหม่อะไรเงี้ยที่ก็บอกว่าไปอยู่ต่างประเทศดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้จริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่สมัยก่อนที่บอกกูไม่อยู่หรอกเมืองไทยกูอยู่ต่างประเทศอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้มาโน้มน้าวใครนะแต่จะให้หลักเกณฑ์การพิจารณาว่าอยู่ประเทศไหนดีที่สุดเพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องไป ว่าเกิดประเทศไหนแล้วอยู่ประเทศนั้นตลอดหรือว่าแต่งงานแล้วต้องอยู่ประเทศนั้นตลอดใช่ไหมบางคนแบบแต่งงานไปแล้วไปอยู่ต้องไปอยู่ยุโรปหรืออะไรเงี้ย
หรือว่าแต่งงานเราก็มาอยู่ไทยนะคะ
อยู่ไทย <laughs> เนี่ยคนเนี้ย
พูดตรงๆนะ
<laughs>
ไม่แต่เคล็ดลับ ที่จริงที่สำคัญคือต้องอยู่ที่ มันมีสำหรับแมรี่นะมีสองเกณฑ์ คือหนึ่ง ต้องอยู่ที่มีความสุขได้
ใช่แล้ว
นั่นคือหนึ่ง
ใช่
ต้องอยู่ที่ที่มีความสุขได้สองต้องอยู่ที่ที่คุณได้เปรียบสักข้อหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่
ต้องอยู่ที่คุณได้เปรียบสักข้อหนึ่งไม่ใช่ว่าไปอยู่ที่คุณ ไม่มี
เสียเปรียบตลอด
เสียเปรียบตลอด
ใช่
นะคะไม่ใช่ว่าคุณจะขึ้นไม่ได้มันไม่ได้พูดแบบนี้แต่ว่ามันจะยากกว่า <laughs> มันจะยากขึ้นนะคะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าคุณมีความสุขสักที่หนึ่งถ้าคุณมีความสุขสักที่หนึ่งแล้วคุณได้เปรียบ สักข้อหนึ่ง ในที่นั้นโอเคดีแล้ว
อืม อืมนั่นก็เป็นเกณฑ์ที่ผมจะเห็นด้วยเลยนะสองอันเป็นเกณฑ์ที่เห็นด้วยคุณต้องได้เปรียบแล้วก็ได้เปรียบบางอย่างนะครับแล้วก็
ไม่ต้องในทุกอย่างนะแค่ข้อเดียวก็โอเคแล้วแค่ข้อเดียวก็โอเคแล้ว
จริงๆอ่ะคนไม่มีน้อยคนที่จะมีมุมมอง แบบนี้ผมจะสอนจะบอกให้แชร์ให้นะครับเพราะว่า บางคนผมไม่ได้แปลกใจโอเคไม่ได้จะไปกันก็ได้
เดี๋ยวไปหาจะไปหาน้องจอยที่ชายหาดไปไหม
<laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่ตามไป
บ๊ายบาย
เราเดินไปด้วย
ค่ะ
ก็ ดูวิวไปด้วย โอเค
ตอนนี้นะคะวิวพระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวนี้เทรนด์เยอะนะเทรนด์กระแสเรื่องนี้เพราะผมค่อนข้างจะแบบว่าได้มีมุมมองอยากจะแชร์ให้ทุกคนนะครับเพราะว่า กฎอันหนึ่งนะครับที่เมื่อกี้จั่วหัวข้อมาในความเห็นผมนะ มันมีคนทำช่องนี้ขึ้นมาเขาทำดีมากเลยเป็นฝรั่ง แล้วก็ ผมว่าในยุคของการที่เราไปทั่วโลกได้แบบ อาจจะเดี๋ยวผ่านโควิดไปอ่ะจะไปทั่วโลกได้ง่ายๆใช่ไหมเป็นยุคที่ถ้าไม่นับโควิดเราก็ไปทั่วโลกง่ายๆขึ้นเครื่องบินแป๊บเดียวก็ไปถึงแล้ว Go where you are treated best ไอ ชื่ออะไรอ่ะคนนี้เขาทำช่องชื่อว่าอะไร Nomad Capitalist Nomad Capitalist คือแบบว่าเป็นคนนักลงทุนนักลงทุนที่อยู่ที่ไหนก็ได้ในโลก คือเขาไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่ไหนก็ได้ แล้วเขาก็เลือกไง พอมีตังค์แล้วมันก็เลือกไงว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนดีวะ แล้วกฎข้อหนึ่งนะ ที่สำคัญเลย ไปในที่ที่คุณถูกปฏิบัติอย่างดีที่สุด ไปที่คุณเนี่ยถูกปฏิบัติอย่างดีที่สุด ผมยกตัวอย่างถ้าเกิด บางคนอาจจะคิดว่า ไปอยู่ต่างประเทศดีไหมอะไรผมก็ว่าไปหาประสบการณ์บ้างก็ดีนะครับ แต่ผมอยู่อเมริกามาเกือบ 20 ปี ผมก็ยังรู้ว่ามันไม่ใช่ที่คนผู้ชายเอเชีย ได้รับการปฏิบัติอย่างดีที่สุด โอเคป่ะการที่จะขึ้นอะไรต่างๆเขาไม่ได้มันไม่ได้มีกระแสอะไรที่จะช่วยเรา เพราะฉะนั้นผู้ชายเอเชียไม่ได้เปรียบในที่ที่นั้น ผมก็เลยไม่คิดว่าเฮ้ยอยู่ในอเมริกานานๆจะต้องเราจะชีวิตฉันคงไม่ใช่แบบได้เต็มศักยภาพนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปในที่ที่คุณได้ถูกปฏิบัติอย่างดีที่สุดยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งเรื่องภาษีโอเคอีกอันหนึ่งที่คุณจะต้องคิดเลยก็คือเรื่องภาษีนะครับแต่จริงมีข้อพิจารณาเยอะแยะมากมาย เรื่องภาษี ตัวผมเองเนี่ยก็คือเรื่องที่ไม่อยู่อเมริกาเพราะอะไรรายได้ส่วนใหญ่มาจากทั่วโลกใช่ไหมรายได้ส่วนใหญ่มาจาก ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากเมืองไทยอ่ะแต่ช่วงหนึ่งอ่ะของชีวิตอ่ะมาจากอิตาลีมาจากเกาหลีมาจาก เยอะมาก แล้วก็ต้องไปจ่ายภาษีให้อเมริกาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอเมริกาเป็นประเทศเดียวในโลกที่เก็บภาษี ไม่ว่าพลเมืองคุณจะได้รายได้จากที่ไหน ใช่ไหมตอนนี้เรื่องภาษีอันนี้คร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าเรื่องภาษีนี่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับ หลายคนอีกหน่อยพิจารณาว่าจะอยู่ที่ไหนใช่ไหมเรื่องอะไรอีกเรื่อง อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องคิดนะ คุณสามารถมีพาสปอร์ตหลายที่ได้นะ โอเคป่ะ
อืม
คนรวยทุกคนต้องคิดเลยเรื่องนี้ คุณไม่จำเป็นต้องมีพาสปอร์ตในประเทศเดียว
อ๋อ
โอเคไหมไม่ นี่มันก็สวย
อ๋อโอเคทางนี้เนาะ
เราเดินไปด้วยดีกว่า
โอเค
คุณไม่จำเป็นต้องมีพาสปอร์ตในประเทศเดียว โอเค อันข้อมุมมองนี้ไม่รู้มีใครเคยนำเสนอให้พวกคุณหรือเปล่าอย่างเช่นยกตัวอย่างหลายประเทศมีสิ่งที่เรียกว่า golden visa golden visa อย่างเช่นประเทศโปรตุเกสสเปนอย่างเงี้ยครับผมก็พิจารณาอยู่ว่าจะซื้อ golden visa ด้วยเพราะว่าอยากจะมีพาสปอร์ตอันที่สองนะครับ เพื่ออะไรเพื่อ เดินทางง่าย นะครับ เดินทางง่าย อย่างเช่นไปทางโปรตุเกสเนี่ยโปรตุเกสมี golden visa ที่ดีที่สุดคือถ้าลงทุนในอสังหาประมาณ500,000 ยูโรครับลงทุนในอสังหาเขาละ500,000 ยูโรก็จะได้วีซ่า ไม่ใช่วีซ่าเรียกว่าเป็นพาสปอร์ตเลยอ่ะเป็น citizenship เลยอ่ะเป็น second citizenship เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสบายมันก็คุณรู้ไหมเราไม่สามารถที่จะพูดกันตรงๆเราไม่สามารถไว้ใจรัฐบาลประเทศไหนที่ได้สักประเทศหนึ่งโอเคป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่รู้อยู่ดีมันกลายเป็นพม่าขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เปิดมุมมองให้ทุกคนนะคิดแบบคนที่อิสระแล้วเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งคุณเราไม่จำเป็นประเทศที่ไหนเนี่ยไม่ได้ให้ อิสรภาพศักยภาพของเราบางทีอยู่แล้วกลายเป็นถูกกดขี่ไว้อยู่ยุโรปอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขามองเราบางทีเขามองเราเป็นพลเมืองชั้น2อะไรชั้น3อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ก็ได้ นะถ้าเกิดคุณมีตังค์แล้วรวยแล้วหรือว่าขายของออนไลน์ผมก็สอนลูกศิษย์ของผมเยอะแยะที่อยู่เมืองนอกที่อยู่ยุโรปเงี้ยลูกศิษย์ผู้หญิงนะที่อยู่ยุโรปเพราะว่าขายของออนไลน์ไป แล้วก็ อยู่ที่ไหนก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องกลายเป็น พลเมืองชั้น2ของประเทศเขาพลเมืองชั้น3เมื่อผู้หญิงไทยอยู่ในยุโรปบางประเทศอาจจะโดนดูถูกอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ดีจากต่อ อะไรอะต่อ psychology จิตวิทยาของเราที่จิตสุขภาพจิตของเราที่จะต้องไปเดียวกับเรื่องของการโดนดูถูกใช่ไหมเรื่องนี้อย่าลืมศักยภาพของคุณทำไมอยู่ดีไม่ชอบมาพูดเรื่องนี้วะ <laughs> ไปดีกว่าเพราะนั้นเดี๋ยวฝากไว้เรื่องแค่นี้นะทุกคนอย่าลืมข้อนี้ คนสำคัญที่สุดที่เงินซื้อได้คืออิสรภาพของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องไปอยู่ประเทศไหนที่ไม่ได้ ส่งเสริมศักยภาพของคุณโอเคป่ะแต่ผมบอกได้เลยผมก็รักประเทศไทยนะอยู่เมืองไทยก็ เหตุผลที่กลับมาเมืองไทยเนี่ยเพราะว่าเลือกที่จะกลับนะ เพราะว่าประเทศนี้เราได้อยู่ใกล้ๆคนที่ถ้าเราเลือกโลกของเราเอง เราก็ได้เจอคนที่ดีๆใช่ไหม บางคนอาจจะไม่ชอบเรื่องของระบบการปกครองอะไรต่างๆก็แล้วแต่ <laughs> แต่ว่าเราก็สามารถหาอิสรภาพภายในนั้นได้นะครับ แล้วก็สามารถ ก็กตัญญูกับประเทศนี้ กตัญญูและซาบซึ้งกับประเทศนี้ที่สามารถทำให้ผมสร้างตัวขึ้นมาได้ถึงระดับนี้นะครับแล้วก็จริงๆก็มีคนรอบข้างคนรอบตัว คนไทยที่น่ารักน่ารักมากมายแล้วผมก็ซาบซึ้งมากเลยที่ได้ อยู่ประเทศของตัวเองอ่ะไปอยู่ประเทศคนอื่นก็เราก็ไปช่วยคนอื่นให้ดีขึ้นช่วยแต่ช่วยคนประเทศเราดีกว่าช่วยคนประเทศเราดีกว่า
ใช่
<laughs> นะครับยังไง ก็เป็นประเทศของแล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่จะฝากให้คุณก่อนกลับวันนี้คุยเรื่องซีเรียส อย่างก็คือว่า อะไร คนต่างชาติเขาจะไม่เคยลืมนะว่าคุณเป็นคนชาติไหน ต่อให้คุณไม่แบบพูดภาษาเขาเป๊ะ เดะ เขาเห็นหน้าคุณแล้วเขาต้อง ในหัวของเขาคือคนน่ะมันจะชอบ นั่นอยู่แล้ว ชอบตราตีตราคนอยู่แล้วเรามองหน้าคนคนนี้ว่าเอาคนเนี้ย เป็นชาตินี้จะต้องมี ลักษณะแบบนี้ทุกคนอะไรแบบนี้นะครับ นี่คุยเรื่อง อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้เพราะว่าบางคนที่ ตอนนี้จริงๆแล้วเราสามารถ work from home ได้ใช่ไหมล่ะอยู่อเมริกาจนพูดภาษาอังกฤษได้แบบว่าก็ สำเนียงดีขึ้นเรื่อยๆจนเกือบเหมือนคนอเมริกันน่ะ แต่ไม่ว่าจะสมัครงานที่ไหนเขาถามทันที มาจากประเทศไหน แล้วก็ไม่เคยลืมด้วยพอเห็นหน้าเขาก็ถูกเตือนคำจำทันทีว่า ไม่ใช่พวกเขาเอางี้ดีกว่าพูดคิดง่ายๆไม่ใช่พวกเขาโดยเฉพาะคนเอเชียผมต้องพูดแบบตรงๆเลยแบบว่าพูดแบบ ชัดเจนไม่ได้ต้องอ้อมค้อมเลย คนอเมริกันส่วนใหญ่ ก็ยังไม่ยอมรับคนเอเชียอย่าง 100%